สวัสดีค่ะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ รับเพิ่มเต็มๆสูงสุดถึงอีก ห้าร้อย บาทกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ แจ้งข่าวดีข่าวสารสำหรับอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้รับสูงสุดอีก ห้าร้อย บาทจากเบี้ยผู้สูงวัยและผู้พิการค่ะ ส่วนนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า โครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกห้า นี้ ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้จะได้รับสิทธิ์ดังนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกเจ็ด เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปก็จะมี วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ และสุดท้ายวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย บขส รถไฟ คสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด ก็จะมีเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกห้า ปีงบประมาณ พศ สองห้าหกเจ็ด อัตราละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนที่ยืนยันตัวตนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นี้ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์หรือเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทค่ะ